สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับเช้าตรู่เลยวันนี้ นะครับ วันนี้เราจะมาฉีดบำรุงหลังจากที่ฉีดมาเมื่อวันที่ 27 นะครับ กุมภาแล้วก็ เว้นมาประมาณ8วันนะครับวันนี้วันที่ 6 นะครับ เป็นเวลา 8 วันก็เราวันนี้จะมาฉีดบำรุงดอกนะครับ บำรุงดอกด้วยแล้วก็บำรุงหางแย้ ดอกมะเขือพวงหอม กับหางแย้อันนี้ ไม่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในร่มนะครับมันไม่ได้แสงนะครับอยู่ใกล้เรือนด้วย นะครับอยู่ใกล้โรงเรือนนะครับ ก็จะมีแคลเซียมโบรอนนะครับตอนนี้ ระยะ นี้นะครับนี่ประมาณนี้ ดอกหอมแล้ว หอมแล้วด้วยนะครับนี่ช่วงนี้ก็น้ำไล่ 10 นาทีขึ้นลงมาครับก็นี่ฮะโรคเน่าด้วยอ้าวหลายอย่างเลย นะครับเห็นไหมเนื้อดำๆนี้เดี๋ยวผมจะต้องมาขูดออกด้วยนะครับ แยกเป็นคลิปๆเอา น้ำไม่พอจริงๆน้ำฉ่ำอยู่นะแต่ว่าอาจจะถีบกันนะโดย เนี่ยนี่ร่วงก็เพราะว่าใบเหลืองนะครับใบมันเหลืองใบมันอยู่ในร่มนะครับ เดี๋ยวอีก2 วันผมก็จะฉีด เพี้ยแป้งนะครับ วันนี้มาฉีดบำรุงก่อนนะครับ ไม่อยากใส่ตัวยาหลายตัวในตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับ เพี้ยแป้งเห็นไหมครับ เนี่ยถึงเวลาฉีดเพลี้ยแป้งแล้ว ก็อีก2 วันเดี๋ยวติดตั้งโซลาร์เซลล์กับลง submerse ก่อน เดี๋ยวผมจะไปลพบุรีอีกนะครับอีก วันที่ 8นะครับมีงานแต่งงาน ลูกลุงแต่งงานอยู่วันที่8นะครับที่จะไปลพบุรีนะครับ ไม่อยากออกจากสวนเลยช่วงนี้ นี่ครับแอร์บัสก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วครับวันนั้น เอามืดหน่อยนะวันนี้ นี่ครับ อาวุธ กระสุนผม กระสุนช่วงนี้ก็มีอยู่นะฮะ ก็อันนี้ฮะอะโทนิกนะครับกระสุนผมนี่อะโทนิกนี่ ราคามีบอกหมดเลยแต่ ต่างที่ต่างทางก็อาจจะ ราคาไม่เหมือนกันเนาะ ช่วงนี้ บำรุงหางแย้ บำรุงหางแย้เนี่ยเราไม่ต้องผสมเยอะนะครับผสม ในอัตราส่วนที่น้อยที่สุดก็คือประมาณ เพราะว่าลูกเขายังเล็กอยู่นะเขายังไม่ได้ต้องการ โหมยาอะไรขนาดนั้นนะครับ อัตราส่วนก็จะประมาณเจือจางนิดนึงนะครับแค่เขาให้มันชื้นๆพอเพราะว่าพื้นผิวเขา มันเล็กนะครับ พื้นผิวเล็กนะครับพื้นผิวของลูกของดอกอะไรเนี่ยก็ยัง เล็กอยู่นะครับผมก็ใช้หลักการนี่แหละครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่แค่ให้มัน ไปบำรุงนะครับเราไม่ได้ทิ้งห่าง ถึงเวลานี้ผมก็ต้องมาเช็ครถก่อนนะ ว่าโดยอุปกรณ์อันนี้น้ำมันหยอด น้ำมันหล่อลื่นนะครับหยอดตรงนี้ หยอดตรง ปั๊มนะครับ MS 6000S นะครับตัวรุ่นนี้ ผมใช้มารุยามะนะครับหยอดในรูนี้นะครับ หยอดลงไป1 2 3นะสอดหยอด3รูเลยครับ1 2 3เนี่ย3ครั้ง นะครับรูมันตรงนี้นะครับ โอเคหยอดเสร็จแล้วก็มา เช็คดูน้ำมันข้างใน ว่ามีไหมเนี่ย มืดนะครับ ทุกครั้งที่ฉีดนะครับ ทุกครั้งที่จะทำงานต่อไปก็ต้องเช็ค มืดไหมมืดหน่อยเนาะแต่ว่าก็เดาเอา ว่าผมทำอะไรนี่ฮะ เช็คดูน้ำมันว่าข้างในนี้มันมีน้ำมันไหมเพราะว่ามัน รั่วซึม มีอยู่ เพราะผมเพิ่งเปลี่ยน อะไหล่ชิ้นไหนไป หมดไป10,000 กว่าบาทหมื่นพอดีนะครับรวมค่าส่งค่าอะไร ตัวนี้ทนนะครับหยอดน้ำมัน มันก็จะสะอาดเรื่องของ ต่างกับจาระบีหน่อย โอเคเสร็จแล้วตรงนี้เนาะเสร็จแล้วก็ปิด โอเค แล้วก็มาดู น้ำมันเครื่อง ทุกครั้งนะครับผมถ่ายไปแล้วนะน้ำมันเครื่องนี่ใสจริงๆเลย เนี่ยเริ่มดำขึ้นมาอีกแล้ว เปลี่ยนไปเมื่อวานนี้วันก่อน แล้วก็หม้อน้ำ ผมก็เติมไปตัวนี้ นี่ครับตัวนี้เลย super cooler นี่ฮะ เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆนะครับผสมน้ำนิดนึง ผสมน้ำนิดนึง ก็เทไป เนี่ยแค่นี้ อย่าลืมปิดฝานะครับ เนี่ย โอเค กรองก็เป่าแล้ว ครับทุกครั้งนะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องก็ต้องเช็ค น้ำมันเครื่องหม้อน้ำ แล้วก็ระบบ เครื่องฉีด นะครับนี่ฮะ อันนี้คือการเตรียมรถทุกเช้าของผมแล้วก็ปิดฝา โอเค ตัวนี้มันเป็นไม้ตอนผมเดินฉีดนะใต้ท้องกิ่ง ก็ยังใช้อยู่ได้อยู่ใช้อยู่ได้อยู่ ก็หัก ตรงนี้หักเลยนะฮะตรง ปลายนี่หัก มันหลุดลงไปแล้วก็มันก็ไปทิ่มกับต้นไม้ก็หักเลยสองอันแล้วนะครับเนี่ยตรงปลายมันก็หักเหมือนกันไอ้ตัวนี้ ใช้ครีมปรับเอา ก็ใช้ดีอยู่นะครับ เอามาว่าด้วยเรื่องของยาต่อ เรื่องรถพร้อมแล้วนะครับ ใส่ยาวันนี้ใส่400 ลิตรนะครับ ฉีดฝั่งข้างบ้านนะครับฝั่งทางนี้ นะครับฝั่งทางนี้กับ ข้างบ้านนิดนึงนะครับ ก็จะฉีดบำรุงนะครับแคลเซียมโบรอน นะครับ แคลเซียมโบรอนของ อะไรก็ได้นะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนแล้วก็ นี่ตรงนี้นะครับ ส่วน เพียแป้งก็จัดมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวนี้เลย เพียแป้ง เข้ากล่องเลย มือก็ได้ นี่ฮะ เป็นตัวนี้เลยนะครับเพียแป้ง กับไวท์ออยล์ นะครับ ช่วงนี้ต้องเริ่มกำจัดแล้วนะครับเพียแป้งเดี๋ยว มันจะเป็นทุเรียนดำเนาะ ครับผม ก็ปุ๋ยนะครับปุ๋ยน้ำจริงๆสูตรนี้แรงไป สูตรนี้แรงไปฉีดแล้วมันจะ น้ำมันจะขยายใหญ่นะครับ เดี๋ยวผม ลองคิดดูอีกทีหนึ่งเนาะ824นี้ฉีดใบดีกว่า ฉีดสาดทั้งใบเดี๋ยวผมมาฉีดอีกทีหนึ่ง จะไม่ใส่วันนี้จะใส่แค่2ตัวนี้ก่อน แคลเซียมกับอาร์เซนิก นะตัวนี้ปุ๋ยนะขอบอกกันครับ ปุ๋ยตัวสูตรแรงๆเนี่ยนะครับถ้าใส่เข้มข้นเนี่ย น้ำเขาจะขยายใหญ่นะครับผมเคยฉีดแล้ว ไอ้เนี่ยน้ำถ้าลูกประมาณ เล็กๆเนี่ยน้ำเขาจะใหญ่มาก เนี่ยผมเคยทำแล้ว <laughs> ปีที่แล้วผมฉีดเนี่ยผมคิดว่ามันเหลือก็เลยฉีด ตอนนั้นใบแตกใบอ่อนด้วยแล้วมันมีลูกมา ผมก็เลยฉีดไปโอ้โหน้ำเนี่ย น้ำของทุเรียนนะครับที่มันลูกเล็กเนี่ยมันขยายใหญ่มันทางกัน ก็เลยไม่ฉีดดีกว่านะครับ มันต้องใช้ช่วงนี้ก็ต้องเป็นปุ๋ยน้ำ 7-7-7 นะครับ น่าจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้แค่ฉีดบำรุงนี้ก่อนเดี๋ยวอีกสัก7วัน7วัน8วัน9วันก็ ก็มาฉีดตัวปุ๋ยอีกทีเดี๋ยวผมไปหาปุ๋ย สุดปุ๋ยน้ำ7 7เสมอมาฉีดนะ นะครับวันนี้ผมจะฉีด400 ลิตรนะครับ สุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมไปทำงานก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาแวะมาชมนะครับ การบำรุงหางแย้นะครับ กับทุกช่วงวัยนะครับนี่ตรงตอนนี้ ครับผมก็ฝาก ติดตาม ด้วยนะครับสวัสดีครับผม